อันนี้ศูนย์ท่องเที่ยวเทศบาลเมืองอ่างศิลา บรรยากาศยามเย็นครับประมาณ5 โมงกว่าๆ อันนี้เป็นเจ้าถิ่นนะครับขี่จักรยานวนไปวนมาอยู่พักหนึ่งแล้วดูจากทรงแล้วเนี่ยน่าจะเป็นคนคุมแถวนี้ครับ โดนแม่ผมดักนะครับกำลังจะสัมภาษณ์
ชื่ออะไรครับ สัมภาษณ์ก่อนชื่ออะไร
ต่ำ
ชื่ออะไร ชื่อเล่นชื่ออะไร ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ต่ำ
ฮะ
ตั้มนำ
น้อง
ต่ำ
น้องตั้มปอะไรแล้วลูก
ตั้มตั้ม
ปหนึ่ง
ปหนึ่งนี่ชุดของโรงเรียนเหรอ ใส่แล้วไปรำอะไรป่ะ
ไปงานเด็กไม่ได้ลำเลย
เอาไปงานเด็ก
อ๋องานเด็ก งานจบแล้วเหรอ อาทิตย์หน้าปิดเทอมใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โอเค อยู่โรงเรียนชื่อโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนพระตำหนัก
โรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียนพระตำหนักครับ
พระตำหนักเดินให้หมดก่อนแล้วค่อยเลือก คือแถวนี้นะครับมันเหมือนกันทุกร้านนะครับผมไม่รู้ว่าจะเลือกร้านไหนดีทุกอย่างอาหารแบบว่า มีทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยครับมีปลา มีปลาหมึกมีกุ้งมีอะไรเงี้ยทุกอย่างทุกร้านมีเหมือนกันเท่ากันหมดเลยครับอันนี้แล้วแต่เราแล้วครับว่าจะไปได้ร้านไหนแล้วก็ ผมว่าอยู่ที่ skill ด้วยครับว่าใครที่ต่อราคาเป็นต่อราคาเก่งๆนะครับน่าจะเหมาะกับแถวนี้นะครับ นี่จะเป็น ปลาอินทรีครับซึ่งผมไม่เคยเจอแบบนี้นะว่าเขาตากเขาวางกันอย่างนี้เลยนะไม่รู้เขาดูแลยังไงว่ามัน ก็ดูสดดีนะครับ
หมึกแม่จ้าพี่ครึ่งโล340 บาทเลยจ้า
ผมว่ามันก็เหมือนกันทุกร้านนะครับไม่รู้จะเลือกร้านไหนดีคิดว่าก็คงเหมือนกันอะร้านไหนก็ได้ผมว่านะ
คะ
โซนตรงนี้จะเป็นพวกครกสากนะครับนี่ท่าเทียบเรือประมงอ่างศิลานะเมื่อก่อนนี้เรียกว่าสะพานปลามั้งใช่ไหม
ตัวเดิมเหรอ
ใช่ใช่ตั้มหันหาไม่ใช่ตั้มเปล่า
ตั้ม
หันนะ
ไปทั่วเลยนะตั้ม ตั้มก็ให้รถยนต์เข้าไปในนั้นได้ป่ะป้าขับรถเข้าไปในนั้นได้ไหม
ก็ต้องไปจอดไอ้ตรงนี้
อ๋อ
อ๋อข้างหน้าเหรอหรือข้างหลังข้างในสุดเลย
ที่มัน
ถามว่าเข้ารถไปเอาขับรถเข้าไปในนั้นได้ไหมคะ
อ๋อได้นะครับ
เขามีอะไรขายคะ
ก็เป็นสะพานปลาเก่าที่สมัยก่อนอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงโน้นก็อาหารทะเลทั้งหลายแหล่
อ๋อ
อ๋ออาหารทะเลสดๆเลยใช่ไหมคะเขา
ค่ะ อ่า ทั้งสดทั้งแห้งอะค่ะเขาเขียนไว้ว่าถ้าเราจอดไม่เกินชั่วโมงไม่คิดเงิน
อ๋อเขาปะ
อ๋อ
ไง
อ๋อไม่ถึงชั่วโมง
ได้ได้ครับ ไกด์นำเที่ยวนะ ต้องอีกสัก10 นาที
นี่ก็ได้อยู่ป่ะ
ตอนนี้นั่งอยู่ร้านอินทนินแถวแถวอะไรเขาเรียกอะไรนะแม่เมื่อกี้ อ่างศิลาแล้วตอนนี้เขาเรียกอะไรนะท่าเทียบเรือใช่ไหมท่าเทียบตลาด ป้ายเมื่อกี้ ประมง ไม่ใช่ <laughs> ตอนนี้นั่งอยู่แถวแถว อ่างศิลาแหละครับแต่ว่ามันไม่รู้ตรงไหนตรงนี้มันมีอินทนิลอยู่แล้วนะครับเป็นอินทนิลที่ ดูเล็กๆน่ารักดีนะครับ ตอนนี้นั่งดู รอพระอาทิตย์ตกอยู่ครับตอนแรกกำลังรอพระอาทิตย์ตกอยู่สักพักมันกำลังจะตกมันก็หายเข้าไปในเมฆ นะครับก็เลย คิดว่าน่าจะไม่ได้เห็นแล้วนะครับ แม่ก็เดินถ่ายรูปอยู่ ตรงนั้นมันมีเหมือนศาลาจีนๆด้วยไม่รู้ว่าเป็นอะไรน่าจะเป็นศาลเจ้าหรือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรแล้วก็มีทางชมวิวแล้วก็มีคนหาปลามีเรือ มีคนมาออกกำลังกาย เดินเล่น ชิลๆรอดูพระอาทิตย์ตกยามเย็นนะครับ สถานที่น่าสนใจตึกมหาราช อ๋อตอนนี้เราอยู่ที่นี่ CU Study Space อ๋อเหมือนของ จุฬาเนาะ ที่ศาลว่าที่เราเดินมาที่เราเห็นไปไกลตรงนู้นใช่ป่ะไม่รู้ ใช่ป่ะวะอ๋อเก้า ตลาดเก่าอ่างศิลา ตอนขากลับนะครับก็มาแวะซื้อจนได้ครับได้ไปหลายอย่างอยู่เหมือนกันก็พวกปลาปลาหมึกอะไรครับของกินเล่นมากกว่าไม่ได้เป็นจริงเป็นจังอะไรโอเคครับเจอกันใหม่บ๊ายบาย